พวกเราเว้ยสนุกกันว่า เรามาเรามาร่วมวง เรามาเรามาร่วมวงมงเท่งวงมามงเท่งวง เรามาร่วมวงมาสนุกกันละว่า
ระดับที่หนึ่งการไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมทั้งปูชนียสถานปูชนียวัตถุที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ในกรณีที่ไม่สามารถกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ได้ โดยประนมมือยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้วปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก ระดับที่สองการไหว้ผู้มีพระคุณผู้มีอายุมากและผู้ที่เราเคารพนับถือเช่น สำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ ระดับที่สามการไหว้บุคคลทั่วไปที่เคารพนับถือหรือผู้ที่มีอายุมากกว่าเล็กน้อย โดยประนมมือยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายคางปลายนิ้วชี้แนบปลายจมูก สำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ การกราบแบ่งเป็นสามจังหวะจังหวะที่หนึ่งยกมือขึ้นในท่าประนมมือ จังหวะที่สองยกมือขึ้นไหว้พร้อมกับค้อมศีรษะลงให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้วปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผากจังหวะที่สามทอดมือทั้งสองลงพร้อมกันให้มือและแขนทั้งสองข้างราบกับพื้น พร้อมกับค้อมตัวลงให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือทั้งสอง ชายศอกทั้งสองข้างต่อจากเข่าราบไปกับพื้นหลังไม่โก่ง หญิงศอกทั้งสองข้างคร่อมเข่าเล็กน้อยราบไปกับพื้นหลังไม่โก่ง ทำสามจังหวะให้ครบสามครั้ง และยกมือขึ้นไหว้ในท่าไหว้พระ ปล่อยมือลงวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสองในท่าเตรียมกราบจากนั้นเปลี่ยนอิริยาบถตามความเหมาะสม
พวกเราเว้ยสนุกกันว่า เรามาเรามาร่วมวง